ลูกทุ่งวาฟาร์มสวัสดีครับวันนี้นะครับผมลูกทุ่งวาฟาร์มจะมาให้ความรู้ กับการเลี้ยงหมูและก็การทำสายพันธุ์หมูนะครับ วันนี้ลูกทุ่งวาฟาร์มจะยกตัวอย่างสายพันธุ์หมูสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ชื่อว่าสายพันธุ์ดูร็อกนะครับผม ดูร็อกที่ผมเลี้ยงนะครับผมเป็นดูร็อกเลือดร้อยนะครับมีทั้งสายแคนาดาสายเดนมาร์กนะครับแล้วก็เป็นสายลูกผสมแคนาดาแล้วก็เดนมาร์กนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่นี้ก็คือลูกหมูลูกค้านำไปเลี้ยงต่อนะครับผมลูกค้าจาก ขอนแก่นนะครับมารับในเช้านี้นะครับ สามารถทำพ่อพันธุ์ได้และแม่พันธุ์ได้นะครับ ข้อดีนะครับผมผมยกตัวอย่างข้อดีของการใช้ แม่พันธุ์ดูร็อกนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับผมเราสามารถทำ พ่อแม่พันธุ์ดูร็อกเลือดร้อยได้นะครับ แล้วก็ข้อที่สองนะครับผม สามารถนำไปทำสุกรขุนได้นะครับ ทำสุกรขุนอย่างไรนะครับเพราะเกิดจากแม่ดูร็อกนะครับผมถ้าต้องการลูกหมูขุนนะครับของผมจะใช้พ่อพันธุ์แลนเรสนะครับทับแม่พันธุ์ดูร็อกนะครับผมลูกจะออกมาสวยงามกล้ามใหญ่นะครับผมเหมาะสำหรับ การเอาไปขุนได้นะครับ ส่วนที่เราผสมดูร็อกแล้วนะครับผมลูกก็จะออกมาเป็นดูร็อกร้อยเหมือนเดิมนะครับลักษณะเหมือนในรูปนี้นะครับผมก็สามารถเอาไปขยายพันธุ์ทำพันธุ์ต่อได้นะครับ แล้วก็ข้อดีอีกข้อนึงนะครับผมเขาจะแข็งแรงนะครับผมทนต่อสภาพอากาศร้อนหนาวนะครับ หลังจากที่เราขายหมูไปแล้วนะครับผมผ่านไป สามถึงห้า วันนะครับผมแม่พันธุ์เขาก็ กลับมาติดสัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่นี้นะครับผม เกิดจากแม่พันธุ์ดูร็อกนะครับผมแล้วก็ทับด้วยพ่อพันธุ์ แลนเรสนะครับผมเป็นสายเบลเยียมนะครับ จุดเด่นเขาก็คือลำตัวยาวนะครับผมแข้งขาใหญ่นะครับให้ลูกแข็งแรงนะครับ ส่วนคอกนี้ผมใช้การผสมตัวนะครับผมในวันนี้เราผสมอยู่ที่สองตัวเลยนะครับ หย่านมพร้อมกันนะครับผมแม่พันธุ์เขาจะติดสัดพร้อมกันสองตัวนะครับ เรามีพ่อพันธุ์แลนเรสอยู่สองตัวนะครับผมแล้วก็ผัดกันผสมนะครับ หลังจากเราผสมไปแล้วนะครับผมให้เรา จดบันทึกวันที่ผสมแล้วก็วันผ่านรอบนะครับ เราผสมไปแล้วประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง วันนะครับถ้าแม่พันธุ์เขาไม่กลับสัด ก็แปลว่าแม่พันธุ์นั้นได้ตั้งท้องแล้วนะครับผมนับไปอีก หนึ่งร้อยสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ด วันนะครับผมแม่พันธุ์ก็จะคลอดนะครับ อ่าอันนี้ เกิดจากพ่อดูร็อกแม่ดูร็อกนะครับผมลูกเขาก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นจากพ่อแลนเลสนะครับผมลูกก็จะออกมาตัวสีขาวนะครับ ตรงก้นนะครับผมเขาก็จะมี จุด แดงจุดน้ำตาลนิดหน่อยนะครับ แล้วก็อีกส่วนที่เราเลี้ยงนะครับผมเราเน้นเลี้ยงที่แม่พันธุ์เลือดร้อยนะครับ ที่เห็นก็คือแม่พันธุ์รัชไว้เลือดร้อยสายเดนมาร์กนะครับ สังเกตได้ว่าแข้งขาจะใหญ่ลำตัวหนายาวนะครับแล้วก็เต้านมเยอะ สามารถเลี้ยงลูกได้ดีนะครับลูกดกนะครับไม่กัดลูกนะครับ ส่วนลูกหมูที่มันเกิดจาก พ่อพันธุ์ดูร็อคนะครับผม แม่พันธุ์สองสายนะครับผมก็จะมีลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับผมก็คือคล้ายๆลูกสุกร แม่พันธุ์ดูร็อค พ่อพันธุ์แลนเลสนะครับผมลูกจะออกมาลักษณะเหมือนๆกันนะครับไม่แตกต่างกันมากนะครับ คล้ายๆนะครับผมก็อยากเอาไปลองใช้ดูนะครับผมปรับปรุงใช้ดูนะครับ ท่านใดนะครับผมขัดข้องมีข้อสงสัยนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษาแนะนำทุกประการนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ